และวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่กิจกรรมนักเตะ ที โอ ที วาย นะครับจะอยู่กับเรานะครับ นี่ครับเหลือเวลาอยู่ที่แค่ ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่กิจกรรมนี้จะหมดนะครับผม ซึ่งจากการเล่นมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าวันนะครับ สภาพทีมของเราก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ วี เอส เอ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนของการลงแรงนะครับก็ ไม่ค่อยลงอ่า head to head เท่าไหร่นะครับลงไปอยู่ที่ เล่นไปที่ ยี่สิบ ยี่สิบ เกมนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เกมอันนี้คือเล่นกับน้องนะครับที่ทำงานอีกสักสี่เกม <laughs> อ่าเล่นไป ยี่สิบแปด เกมนะครับก็ประมาณนี้แหละวันนี้ เล่นไม่เยอะนะครับนะในส่วนของ Manager ก็ อันดับที่ สองร้อยสามสิบห้า นะครับนะซึ่งก็คงจะต้องหนีตายอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> น่าจะหนีตายอีกรอบหนึ่ง อ่าขอชนะอีกสักเกมหนึ่งนะครับก็น่าจะติด top สองร้อยห้าสิบครับตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าครับ ในส่วนของ วี เอ เดี๋ยววันนี้คงจะต้องรีบไต่แล้วล่ะนะครับ ยังอยู่ World Class อยู่นะครับไม่ได้ไต่เลยตั้งแต่ หกแสนนะครับ คงจะต้องไต่แล้วล่ะวันนี้นะครับ อ่ะ และวันนี้นะครับ เรา ยังไม่จบนะฮะนะ เราจำเป็นจะต้องเสริมทีมวันสุดท้ายนะครับดูจากกิจกรรม ที่จะเข้ามาแล้วนะครับนักเตะ ที โอ ที วาย ดีกว่านะครับดังนั้นเราจะเสริมทีม ต่อไปครับผมว่าไปแล้วไปชมกันเลยว่าจะเสริมใครต่อนะครับไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
และในวันนี้นะครับ Gallery ที โอ ที วาย นะครับนักเตะที่อยากจะเสริมนะครับก็มีอยู่สองคนนะครับเอาคนแรกก่อนดีกว่านะคนแรกคนแรกก็คงจะเป็นบุฟฟอนแหละนะครับเพราะว่าบุฟฟอน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับใช้แต้มอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นเองตอนนี้มีอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็คงจะต้อง อ่า ใช้ไปเถอะนะครับไม่เป็นไรหรอกนะ ด็อกบาร์ททีแรกก็เสียดายอยู่นะเฮ้ยโอ้โหจะแลกดีหรือเปล่าวะด็อกบาร์นะครับสุดท้ายก็ต้องแลกแหละเพราะว่า คือโรนัลโดจากการใช้ head to head รู ขนาดความคล่องโดสูงกว่าด็อกบาร์นะครับก็ยังแบบไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นไม่ต้องสืบเลย ถ้าจะเล่นด็อกบาร์ก็คงจะไม่เข้าเข้ามือเหมือนเดิมแหละนะครับ ดังนั้นเราก็ ย่อยไปเลยครับผม ร้อยแปดสิบบวกร้อยเจ็ดสิบนั่นคือเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบแล้วใช่ไหมก็ขาดอีกสามร้อยห้าสิบ อ่าใช่ไหมสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบก็ขาดอยู่ที่สามร้อยยี่สิบใช่ไหมเอ้ยสามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบก็มาตรงนี้นะครับผม ย่อยไปที่สาม สามสิบสามตัวใช่ไหมฮะ ย่อยไปที่สามสิบสามตัวนะครับ อ่ะนี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบแต้มนะครับแรกบุฟฟอนมาเลยนะครับผมไม่ต้องลังเลนะครับเพราะว่า โอ วี อาร์ สูงแล้วก็ใช้แต้มไม่เยอะมากนะครับ มาเลย นี่แหละครับผม นาบุฟฟอนครับอิตาลีครับ จี เค ไอคอนนะครับ Team of the Year ไม่รู้ว่าน้าจะเซฟดีมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าเราเน้น โอ วี อาร์ นักเตะนะครับ อ่ะได้นะมาไม่พอนะฮะเราจะเป็นจะต้องซื้ออีกคนหนึ่งครับผมด้วยเม็ดเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านฮะ ไม่ค่อยเห็นพี่ป๊อปซื้อนักเตะเท่าไหร่เลยนะครับนี่แหละเดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ มันแพงอย่างนี้วะ สี่พัน สี่พันสี่ สี่พันแปด สี่พันเก้า นี่มันเก้าร้อยล้านเลยเหรอเนี่ย สี่พัน สี่พันสาม สี่พันสี่ สี่พันห้าแล้วกันอะสี่พันห้า เดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่มอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเชลาโน่เรากี่ตัววะเนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ มาเชลาโน่เรา อ่ะอาจจะไม่เต็ม ไม่เต็มเม็ดส้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอมาเชลาโน่ก่อนดีกว่า อาจจะเอา เก้าสิบเอ็ดขอดูนิดนึงนะ มีกี่ตัวสามสิบตัวเหรอ ไม่ถึง ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสามตัวนะครับใช้บุฟฟอนไปสิบเก้าตัวแสดงว่าเหลืออยู่ที่สี่ตัวเท่านั้นเอง แม่ แพงเกินนะครับ สี่ตัวเหลือสี่ตัวพรุ่งนี้นะครับนักเตะ เราจะได้ เราจะได้จากตรงนี้นะครับ เราจะได้จากร้านค้าตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่ง โทษที ตรงอ่า ตรงนี้ที่แน่ๆ ตรงนี้แน่ๆแหละ ได้แน่ๆนะครับ หมื่นหนึ่งเราได้กี่อันวะเนี่ย ตอนนี้ขาดเท่าไหร่ อ๋อ มีห้าไง เออ เอาเดี๋ยวนะ ทำไมแลกไม่ได้ ได้อยู่นะนี่ ได้อยู่หนึ่งตัว อ่ะ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ไม่ใช่สิ พรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็รีนี่ มันก็จะได้ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ได้ห้าตัว แล้วก็ตรงดิวิชั่นคู่แข่งอีกนะครับ ตรงนี้ห้าก็เป็นสิบ สิบสี่ตัว อ่า แสดงว่าเราจะต้องเติม part เติมแพ็คอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะได้ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเราเอาเป็น อ่า เม็ด เม็ดที่พอจะเอื้อมถึงนะ สัก เม็ดดงเม็ดแดงอะไรก็ว่าไปนะครับผม อาร์ บี อาร์ บี ไหนมีใครขายไหม ไม่มีใครขายเลย สี่พันสอง สี่พันสามคน สี่พันสอง สี่พันสาม เจ็ดศูนย์ สี่พันห้า อ่ะ ใคร ใครวะ ซื้อ สี่พันห้า สี่พันหกก็แพงเกิน สี่พันหก สี่แปดห้าศูนย์ อืม ห้าพันเลยเหรอ ห้าพันก็แพงเกิน ร้อยห้าสิบล้าน มาเชลโน่ นี่มันสี่หนึ่งเท่านั้นเองนะนี่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง ถ้างั้นเอาเป็นเม็ดเทาแล้วกัน สามแปด สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสอง ไป เอานี่แหละ โอ้ย เราก็ซื้อแพงเกินนะนี่ สาม สี่พัน สี่พันล้านก็พอแล้ว ใครใครขายก็ขายนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ สี่พันล้านนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวไปตีบุฟฟอนต่อแล้วกันครับ ตีบุฟฟอนเข้าทีมก่อน อ่ะ ใคร ถามว่านัสซาเหนียวไหมเหนียวนะ ไม่ใช่ไม่เหนียวนะครับ นัสซาโคตรเหนียวเลยนะครับ แต่เราต้องการ โอ วี อาร์ ทีมไง เน้นในส่วนของ อ่า Manager นะฮะ ขออภัยด้วย หลังๆไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ ก็นี่แหละ เน้น Manager เป็นหลักนะครับ ก็ติด top สองร้อยห้าสิบ เรื่อยๆ ทุกๆ ซีซั่นนะครับ พยายามจะสร้าง standard นะครับ มาตรฐานของตัวเองให้แบบไม่ให้ตก top สองร้อยห้าสิบ ในส่วนของ Manager นะ มันก็เลยจำเป็นต้องเน้น อ่า นักเตะตัว top นิดนึงนะครับ เนาะ แต่ในส่วนของ Head to Head ต้องบอกเลยนะว่าบาง บาง บางตัวแบบ ก็ไม่เข้ามือนะ อย่างเช่น อ่า โรนัลโดครับ อย่างเช่น โรนัลโดน่ะ เวลาเล่นน่ะไม่เข้ามือเลยนะ โรนัลโดเมสซี่ครับไม่เข้ามือเลยต้องใช้อองลีนะครับในการไต่ Head to Head คือจังหวะ จังหวะใน ช่วงใช้โรนัลโดแบบโอ้โหแบบ มีแพ้มีชนะอะไรเงี้ยครับมันมันสับไปสับมาสลับฟันปลา ชนะเสร็จแพ้ชนะแพ้อะไรเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเอ่อ เป็นนักเตะที่เข้ามือกว่านะครับซึ่งมันก็ทำให้แบบโอกาสแพ้น้อยลงนะครับคือมันมันใช้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ ปีกก็ ใช้เป็นโอลิเซ่นะครับ โอลิเซ่หมดก็ให้ใช้เมสซี่นะครับเมสซี่นี้เอาไปในส่วนของ manager มากกว่าถ่ายทอดการฝึกฝนนะฮะก็ คงจะให้บุฟฟอนนี่เลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย จัดไปเลยครับ โจวไป มาละ นาซาทำหน้าที่ได้แค่ห้าสิบกว่าวันเองนะครับทุกคนโอ้โหเสียดายนะว่ะ จริงๆโอ้โหฟอนเดอร์ซาร์คือ safe มากเลยนะ บุฟฟอนหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยไม่ safe เท่าฟอนเดอร์ซาร์หรอกนะครับแต่ว่าเรา เน้นในเรื่องของ โอ วี อาร์ ทีมนะครับต้องการจะไปหนึ่งร้อยสิบสามต่อนะตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ตรงนี้ก็คงจะเป็น คาร์ลอส อัลเบโตอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นนักเตะหนึ่งร้อยหกขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดขึ้นไปนะครับ เอาไว้กี่กรรมหน้าดูอีกทีหนึ่งนะครับใครที่ โอ วี อาร์ drop ๆหน่อยอย่างเช่นเบคแคม อ่าซาโบต้าอะไรเงี้ยก็รอเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับตรงนี้เป็นบุฟฟอนตรงนี้เป็นไมคอนนะครับผมเออดีเป็นคาร์ลอส อัลเบโตนะครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของสภาพทีมนะครับเดี๋ยวเราไปดูดิตลาด ขายให้เราหรือยังนะครับ ตอนนี้สุลต่านรอซื้ออยู่ครับผม เดือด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 กำลังซื้ออยู่นะสี่พัน สี่พันก็ไม่แย่หรอกขายให้เถอะทุกคน ใครมีก็อย่ากักนะครับผม <laughs> อ่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ